ในช่วง Good Look Good Life ค่ะ จะพามาอัปเดตแฟชั่นที่ Terminal ยี่สิบเอ็ด จะพามาดูเสื้อผ้าแบรนด์ Promote ค่ะ เป็นแบรนด์ที่บินตรงมาจากฝรั่งเศสเลย แต่เสื้อผ้าจะเก๋ไก๋แค่ไหนเนี่ย เราเข้าไปเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปวีณาธรรมโยธินนะคะ เป็น Area Manager ของแบรนด์ Promote ค่ะ
อ่าอยากให้พูดถึงที่มาที่ไปของแบรนด์นี้หน่อยค่ะ
คือแบรนด์นี้เป็นแบรนด์นำเข้าจากจากประเทศฝรั่งเศสอะนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วแบรนด์เนี่ยมีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แล้ว แต่ว่า
นานมากเลยอ่ะ
ในเมืองไทยเนี่ยเรานำเข้ามาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันเจ็ด ค่ะ โดยบริษัท Peppo Fashion Group ค่ะ ก็จะเป็นแบรนด์แฟชั่นที่สามารถใส่ได้ในทุกโอกาสในแต่ละวันนะคะ
อืม อืม เป็นสไตล์ไหนอะคะ
จริงๆแล้วเราก็จะมีทั้งสินค้าที่เป็น
ค่ะ
City Look แล้วก็เป็นแบบ
ค่ะ
Casual ด้วยค่ะ มีทั้งสองแบบเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ทุกแบบเลย
อืม แล้วคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนี่เป็นคอลเลกชันไหนคะ พาไปชมหน่อยได้ไหม
คอลเลกชันใหม่ล่าสุดของเราด้านนี้เลยค่ะ
ได้
A fatal attraction is getting to me. An instant connection that's easy to see. Caught on the run, my head's in a spin.
เป็นคอลเลกชันอะไรคะมีชื่อไหมเอ่ย
อันนี้เราจะมีชื่อว่า Dark Floral ค่ะ ก็จะเห็นว่าเราก็จะเน้นไปที่ลายดอกนะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นแบบสไตล์
อ๋อ
City Look ก็จะดูทันสมัยนิดนึงอะค่ะ
ค่ะ
ตัว Main Product ของเราก็จะเป็นตัวจัมป์สูทตัวนี้
อืม
นะคะ ก็สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันเก๋ด้วย น้องนิวเคลียร์ลองได้นะคะ
แรงบันดาลใจในการออกแบบของดีไซเนอร์ที่ได้มาจากไหนอะคะ
คือจริงๆแล้วดีไซเนอร์เนี่ยเขาก็จะดูจากเทรนด์ล่าสุดของของแต่ละคอลเลกชันของพวกแบรนด์ high-end นะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็เอามาปรับเพื่อให้เข้ากับเป็นลุคของ
ค่ะ
Promote เราจะมีเอกลักษณ์คือเป็นเหมือนสินค้า
ค่ะ
Promote เนี่ยเราจะไม่ไม่ไม่เป็นทางการซะทีเดียว มันจะเป็นกึ่งกึ่งลำลอง
อืม
คือใส่สบายอะค่ะ
ก็ mix and match ได้
ใช่ ง่ายๆ
อืม อันนี้คือคอลเลกชันล่าสุด แล้วแต่ละคอลเลกชันนี่นานไหมคะว่ากว่าจะเข้ากว่าจะเปลี่ยนที
ก็จริงๆแล้วคอลเลกชันเราก็จะเปลี่ยนทุกครึ่งปีนะคะ เป็นซีซั่นเหมือนแบรนด์นำเข้าทั่วๆไปก็จะมี
ค่ะ
Fall Winter กับ Spring Summer อย่างตอืนนี้เราก็เพิ่งจะ
อ ม
launch ตัวเอ่อ Fall Winter สองพันสิบสาม
ค่ะ
มาไม่นานเองค่ะตอนส่วนสินค้าใหม่ก็จะเข้ามาทุกอาทิตย์อยู่แล้ว เขาก็จะมีสินค้าใหม่เข้ามาเรื่อย
ทุกอาทิตย์อืม แล้วนอกจากเสื้อผ้านี่มีอย่างอื่นด้วยไหมคะ
ๆ ก็จะมีเป็นพวก accessory ค่ะ accessory ของเราก็ขายดีเหมือนกันจะอยู่ทางด้านนี้
พาไปชมได้ไหมเอ่ย ค่ะ
ตัว Main Product ที่ขายดีมากๆเลยคือจะเป็นพวกผ้าพันคอ
ผ้าพันคอเหรอคะ
ใช่
โอ้ยลายเก๋เนาะ
จะเห็นว่าสีสันสดใสมาก อันนี้จะเป็นแบบได้รับ inspiration มาจากพวกลายชนเผ่าอะค่ะ
อืม
มันก็จะ match กับเสื้อผ้าได้ง่ายด้วย แล้วก็สีสันสดใส
มีให้เลือกเยอะเลย
ใช่ รวมทั้งก็จะมีพวกสร้อยคอด้านหลัง
accessory กันกว่า
สีสวยไหมคะ
อืม สีสวยมากค่ะ <laughs> วันนี้แต่งตัวเรียบๆก็ใส่
<chuckles>
accessory นี้ก็จบแล้วเนาะ
ใช่ก็คือจบเลย ใส่เสื้อผ้าเรียบๆสีดำสีขาวอะไรพวกนี้ก็ได้
น่ารักมากเลยอะแล้วกลุ่มลูกค้าของแบรนด์นี้เป็นกลุ่มไหนอะคะ
กลุ่มลูกค้าของเราก็จะมีตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบ
ค่ะ
กลางๆนะคะ จนถึงประมาณ สี่สิบ ปลายๆ
อืม
ก็จะได้ครอบคลุมหมดทุกวัย
อืม และสินค้าตัวไหนในร้านคะที่เป็นแบบว่าโดดเด่นนอกจากผ้าพันคอเมื่อกี้
ตอนนี้นะคะของเราที่จะเป็น
ค่ะ
Main Product ก็จะมีเป็นพวกอย่างแจ็คเก็ตตัวนี้
อืม
จะเห็นว่าเก๋มาก
ใช่
นะคะ ก็จะเป็นเป็นหนัง
น่ารักมาก
พี วี ซี ผสมกับ อันนี้เราจะเรียกว่าเป็นผ้าคล้ายๆเอ่อผ้าทอค่ะ มันจะเป็นลายในตัว
ค่ะ อ๋อ น่ารักเนาะ นี่ก็ใกล้ winter แล้วด้วย
ค่ะ ใช่ อันนี้มันก็จะไม่หนามากสามารถใส่แบบสมมุติว่าทำงานในห้องแอร์อากาศเย็นนิดนึงก็ใส่ได้
ค่ะ ค่ะ เห็นว่ามีคู่กับกระโปรงด้วย
ใช่
เราก็สามารถจริงๆไม่ต้องใส่กับตัวนี้ก็ได้เนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้ใส่กับเป็นกางเกงเข้ารูปอะค่ะ จะเก๋กว่า
ค่ะ
แล้วก็ใส่เสื้อตัวตัวยาวหน่อยข้างใน
อืม ค่ะ
จะเป็นสไตล์ประมาณนี้
อย่างนี้นะ ไหน
นะคะ
ให้พี่จัดให้
แล้วก็ใส่กับกางเกงขายาว ก็จะเก๋
โอ้ยน่ารักมากเลย
ค่ะเป็นเลกกิ้งก็ได้ หรือว่าจะเป็นพวกกางเกงหนัง
ค่ะ
พี วี ซี อะไรพวกนี้ค่ะ ก็ใส่ได้หมดเลย
อืม ยังไงวันนี้มาทั้งทีแล้วอยากให้พี่แปลงโฉมนิวให้เป็นสาวแบรนด์โปรโมทหน่อยได้ไหมคะอยากให้ใส่ตัวไหนเข้าดี
ได้เลยค่ะ เอ
เอาคอลเลค่ชันใหม่ไหม
อ ดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพี่ดูให้
ได้เลย
จริงๆแล้วน้องนิวเคลียร์จะเป็นแบบเก๋ๆนิดนึงเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ จริงๆนิวแต่งได้ทุกสไตล์นะ แล้วแต่อารมณ์
ได้ หรือว่าน้องนิวเคลียร์อยากจะเป็นร็อกเกอร์นิดหน่อยไหมคะ
ก็ดีนะคะ เป็นสาวร็อกเกอร์บ้าง ไม่ค่อยได้แต่ง
เพราะว่าอย่างอันเนี้ยเซตเนี้ยก็น่ารัก
อืม ได้เลยแล้วช่วงล่างล่ะ
แล้วก็ ช่วงล่างใส่เป็นกางเกงเดี๋ยวนะ
Forgot to text her, making straight A's. The teacher says I'm clever, tendency to daydream. I just
โอเค เลกกิ้งเนาะ
ค่ะ
ได้ค่ะ โอเค ก่อนที่นิวจะไปเปลี่ยนแปลงร่างเป็นสาวร็อกเกอร์สาวนะคะ ก็ให้พี่ฝากร้านให้คุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เสื้อผ้าแบรนด์โปรโมทของเราก็จะมีทั้งหมด แปด สาขาด้วยกันนะคะ อยู่ในกรุงเทพ หก สาขา แล้วก็จะมีที่พัทยา แล้วก็ที่ภูเก็ตด้วยนะคะ ถ้ายังไงก็ว่างๆก็ลองแวะเข้ามาดูกันได้ค่ะ
โอเค วันนี้ขอบคุณพี่มากนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวขอลองไปแปลงร่างก่อนนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวออกมาเจอกัน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่นิวเคนนำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสวยๆนะคะ จากร้านโปรโมทหรือว่าจะเป็น เอ็ม ดี เค at สีลมที่พอเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้นึกถึงวัยเด็กเลยค่ะ เหมือนอยู่ในโลกแห่งเทพนิยายเลยสำหรับใครที่มีเรื่องราวดีๆเจ๋งๆนะคะ ก็แนะนำกันมาได้ค่ะที่ทาง เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดู ที วี ค่ะ หรือติดตามรายการของเราย้อนหลังแล้วก็ติดตามอัปเดตข่าวสารได้ที่แอปพลิเคชันของ Dude ที วี ค่ะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆ จาก Terminal ยี่สิบเอ็ด และ เอ็ม ดี เค at สีลมค่ะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเรามาตลอดนะคะ เบียร์สิงห์ไลฟ์วันนี้หมดเวลาของนิวแล้วละค่ะ แล้วก็มาพบกันใหม่นะคะ ในรายการ Light Life ชีวิตสบายสไตล์เบาๆ ทางช่องดูทีวี มิตรภาพขาดไม่ได้ วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย สิงห์ไลท์